ถ้าต่อซับจะเสียงแน่นกว่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าได้เลยครับ
กายเข้าอันนี้อันนี้แต่เดี๋ยวพอเราเราเอาลงมาข้างล่างเสียงเบสมันจะลงกระแทกปึ้งปึ้งมันจะอีกคนละแนวเสียง
ฮะ แต่นี่ต่อต่อไฟได้ด้วยใช่ป่ะอันนี้ต่อแบต
ต่อไฟได้นี่ไง ต่อไฟแบตเตอรี่นอก
อ่า
ต่อไฟได้ตรงนี้
อันนี้อ๋อเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยว
อ่าเราก็จะเปิดเพลงไปด้วยนะอ่ะต่อต่อสดๆเลยนะ มาต่อให้ดู ระวังนะมา
โอ้ไม่ออกมาพี่วิทย์ช่วยดึง พี่เบียร์ช่วยพี่วิทย์ดึงทีละคนก่อนเอ๋ไม่มีแรง
จังหวะนี้นะถ้าใครดูจากคลิปนี้นะ
อ๋อพี่วิทย์เขาเอาเอามือเอาตีนขีดข้างล่างไหม
ใครบอกว่าดูจากคลิปนี้นะ นะ จะแถมขาให้เลยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
ชุดนี้นะ สองหมื่น
พี่วิทย์ช่วยพี่เบียร์หน่อยดีกว่ามันได้
สองหมื่นต้นๆนะฮะส่งให้เลย
ใช่
ส่งขายด้วยเลย
แต่เขาต้องโอนนะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเก็บเงินไปทางหนูขอเพิ่มสามเปอร์เซ็นต์
โอนนะ อ่าเก็บเงินปลายทางมีค่าธรรมเนียม
เพราะว่าหนูให้ให้แล้วเพราะว่าค่าส่งหนูออกหมดแล้ว
นะ
นะคะตรงตูต่อนะคะ
ดูนะครับ
ถ้าโอนส่งเงินฟรีเอ้ยถ้าโอนเก็บค่าส่งฟรี
ใช่ ใช่
ครับ
ไม่เสียอะไรเลยได้ขาเพิ่ม
นี่เขาต่อให้ดูนะเขา
อันนี้มาวาง
ด้วย
ต่อให้ดู
นะครับผม แล้วจะมีตัวล็อกอยู่
ตัวนี้
จะบิดล็อก
อ๋อนี่แน่นปึงนะฮะไม่ต้องห่วงเขาเรียก
นี่ครับ นี่ชิ้นที่สาม
เรียบร้อย นี่เพลงก็ยังเปิดอยู่นะเนี่ย
ร้อย ครับ
หาเลย
ใช่ครับ
ก็คือเป็นสเตอร์
เมื่อกี้เอ๋ต่อซ้ายขวาตอนนี้เอามาประกบล่าง
เป็นสเตอร์
มันไม่ได้เป็นระบบสเตอร์มันเป็น mono ครับ
mono แต่มันแยกซ้ายขวาเฉยๆ
สวัสดีค่ะทดสอบ
โอ้ดัง <laughs> ดังไปตัวไหนเนี่ยดังไปตัวนู้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ตัวนี้
ทดสอบทดสอบเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบสวัสดีค่ะ เช็ค one check two ทดสอบ ทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ ทดสอบ
โอ้โห
อันนี้คือแยกล่างอันนี้คือแยกล่างได้ จอจอยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ดอกสิบสองดอกสิบสอง
อือฮึ อันนี้คือแยกร่างไม่ได้
ไม่ได้ จอยี่สิบสี่ sub สิบแปด ดอกสิบแปด กลางหนึ่งแหลมหนึ่ง แล้วก็มีแหลมอีกสองอัน
อ๋อนี่มีแหลมตรงนี้ด้วย
อีกความถี่หนึ่ง แล้วก็มีแหลมอีกความถี่หนึ่งอยู่ตรงนี้อีก
นี่อีก
สองข้างเลย
โอ้ยตายตาย
นะคะ
ใครออกแบบเนี่ย
<laughs>
<laughs> คุณออกแบบป่ะ ไม่ใช่นะ ตัวเลย
ใช่
แต่อันนี้ อันนี้มันเหมือนกับมันพับได้เนาะ
อ่า เวลาพับมันก็อาจจะมีความอันตรายหน่อยถ้าเกิดคนทำเป็นก็ไม่เป็นไร
อ่ามันมีโอกาส
แต่ก็แล้วแต่มันมีความโอกาสมากกว่า
อ่า มีโอกาสพวกนี้ แต่มันสวยอ่ะ
ใช่ค่ะ
พับขึ้นมา
ใช่ค่ะ
นี่นี่มีมีมีโฟมรองอย่างนี้เลย
ไม่จริงๆเอาออกไงแต่หนูลองแล้วหนูกลัวเป็นรอย
อ๋อ ไม่ไม่ได้แถมมาจากโรงงาน
<laughs> ไม่ไม่มีมีแถมจากโรงงานเลยค่ะ
อ๋อ นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆก็มีก็สวยนะ
ค่ะ แล้วก็
แต่อันเนี้ยมันมันอยู่ติดตัวเลย
ใช่
น่าจะขายดีเนาะ มันมันลากไปไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวแล้วมันเล่นง่าย มันดูหนังได้
อืม
มันแทนทีวีได้เลย แล้วมันคนที่ชอบร้องคาราโอเกะได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ นะ
ดูหนังดูการ์ตูนชินจังดูอะไรได้หมดทุกอย่าง
อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวเล็กๆนี้
อันนี้ดอกสิบสองจอสิบเก้า อันนี้ดอกแปดจอสิบห้า
ไอตัวนี้ก็กระทัดรัดดีเนาะมีมี่สายสะพายด้วยเก็บเนี่ย
ใช ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เอ็ม จี เอฟ ตัวที่พี่เคยรีวิวไว้แล้วน่าจะน่าจะราคาเดิมนะหก หกพันเก้านะ
อ่าฮะ ยังหมดแล้วหรือว่าไง
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
ผัก น่าจะพรุ่งนี้
อ๋อ มาอีกตัวหนึ่ง ไอตัวนั้นจะเป็นตัวเล็กกว่านี้
ตัวแรกกว่านี้จะเป็นจอ สิบสี่จุดหนึ่ง
แล้วก็มันจะเป็นจอคือติดกับตัวอย่างนี้อันนั้นคือตัวเล็ก
เป็นอย่างนี้ใช่ ตัวเล็กแต่แต่เป็นระบบใหม่อย่างนี้เป็นเป็นระบบ
มี อ่าราคาเท่าไหร่ไอตัวนั้น ถามไว้ก่อนเลย
หกพันเก้า
หกพันกว่าบาท
หกหนูคิดว่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ถ้าใครอยากได้ลองดู
ใช่
นะ นะฮะ เคยรีวิวไว้แล้วเนาะ
นี่ ใหม่ๆ จอ touch screen นะ เราจะย้อนกลับไประบบเก่าไปสะท้อนหน้าจอก็ทำได้ แต่เขาก็ไม่ค่อยทำกันแต่แล้วแต่เรา
ไอ้พวกนี้มันทัชทุกตัวเลย
ใช่ ทุกตัวเป็น touch screen หมดเลย
Touch Screen ทุกตัวเลยนะฮะ